สวัสดีครับผมตากล้องนะครับคลิปวันนี้ไม่มีอะไรมากมีของขวัญที่แฟนเพจท่านหนึ่งส่งมาให้นะครับผมผมก็เลยคิดว่าควรที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆดูด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าพิเศษจริงๆนะครับปกติแล้วนานๆทีจะมีแฟนเพจเขาส่งของอะไรมาให้นะแต่ว่าวันนี้เป็นของที่โอ้โห ว่าว่าบังกันทำไมเนี่ยปกติแล้วก็มีแฟนเพจส่งมาให้บ้างนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นของที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่ามันเป็นเค้กเค้กอะไรดูสิเพื่อนๆดึงโอ้โหดูสิเค้กรูปพี่เส้ากับกังฟูนะครับผมเป็นเค้กของน้องแมวบ้านนี้นะดูสิอันนี้ก็มีเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ คุกกี้หรือเปล่าเนี่ยคุกกี้ป่ะซึ่งเค้กอันนี้นะครับผมเขาส่งมาประมาณเมื่อสองวันที่แล้วนะแต่ว่าผมยังไม่กล้ากินเลยนะเป็นเค้กที่ผมคิดว่าผมทำใจจะกินยากมากๆเลยนะเพื่อนๆมันเหมือนกินแมวตัวเองหรือเปล่าเนี่ยอันนี้พี่เส้านะ พี่เส้าหน้าพี่เส้ากับเค้กเหมือนไหม เหมือนกันเด้ โอเคครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทำใจยากมากๆเลยนะในการกินเค้กหน้าแมวตัวเองนะครับผมผมก็เลยจะมากินโชว์ให้เพื่อนๆเห็นแล้วก็เป็นพยานไปพร้อมๆกันนะครับผมว่าผมได้กินเค้กหน้าแมวตัวเองไม่ได้กินแมวตัวเองนะครับกินเค้กมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะทำใจยากจริงๆนะ ขอกัดหูหน่อย กินแมวตัวเองหูแหว่งแล้ว อือหือ หยง หยงแต่ได้หยงไม่มีดูสิเพื่อนๆตอนนี้ต้องเห็นหูแหว่งแล้วดูสิ <laughs> อร่อยดีนะครับผมปกติผมไม่ค่อยชอบกินของหวานสักเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้ก็โอเคนะอร่อยดีมันพิเศษตรงที่เป็นรูปแมวตัวเองนี่แหละ <laughs> เราเห็นหัวแหว่งหมดแล้วโอเค ต่อไป กินกังฟูกังฟูถูกกินแน่ๆ อือหือ อืม กังฟูนี่จะเป็นอีกหนึ่งรสชาติหนึ่งครับ ตาแหว่งน่าสงสารจังเลยอ่ะดูดิกังฟูก็จะเป็นอีกหนึ่งรสชาตินะ คล้ายๆกับ รสถั่ว แล้วก็มีนี่นะครับผมสบู่ป่ะ <laughs> ไม่ใช่สบู่นะเป็นคล้ายๆกับช็อกโกแลตเคลือบ เคลือบกับอ่าโอริโอหรือคุกกี้นั่นแหละข้างในเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับโอ้โอ้โหร่วงร่วงร่วง จะกินแล้วนะครับ พอดีแช่ตู้เย็นไว้นานหน่อยมันเลยแข็งอืมหวานดีสรุปนะครับขอขอบคุณนะครับผมสำหรับพี่แฟนเพจที่ส่งเค้กรูปแมวของผมมาให้ผมกินนะครับผมสุดยอดเลยนะเป็นประสบการณ์ที่แปลกประหลาดและผมก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้จริงๆนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Happy New Year ขอให้มีความสุขนะครับผมขอให้มีความสุขทุกท่านเลยนะถึงแม้จะเป็นการอวยพรย้อนหลังก็ตามนะครับผมขอบพระคุณครับที่ติดตามช่องนี้มาโดยตลอดนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมขอตัว ไปกิน พี่เส้าให้หมดก่อนดูสิโอ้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 หูแหว่ง